สวัสดีครับผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้ นำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนที่วัดลาดปลาเค้านะครับ อยู่ถนนเส้นรามอินทรานะ อยู่กรุงเทพนะครับก็วันนี้ได้ นำคณะลูกศิษย์นะครับมาตัดผมนะครับเพื่อประชาชนเนี่ยร่วมกับนะครับกิจกรรมที่วัดลาดปลาเค้านะซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่สิบหกวันเสาร์ที่สิบหกนะพฤษภาคมสองห้าหกสามนะครับ ก็ มา รอตัดผมนะครับให้กับ ประชาชนที่มารอรับโรงทานด้วยนะนะครับวันนี้วัดก็มีแจกโรงทานสองรอบนะจะเป็นรอบสิบโมงเช้านะครับคือก่อนเพล นะครับให้กับ เพื่อแก้ปัญหานะครับบรรเทาทุกข์ให้กับ ญาติโยมแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัตินะครับโควิด สิบเก้า นะแล้วก็รอบสองจะเป็นช่วงสิบ สิบเจ็ดนาฬิกาครับคือประมาณห้าโมงเย็นนะ ก็จะมีการ นั่งรอเที่ยวรอเป็นแถวเลยนะครับ นะครับเพื่อรอรับนะครับบริจาคนะก็จะมีข้าวกล่องนะครับจะมีข้าวกล่องถุงยังชีพแบบ เล็กๆนะครับจะมีมาม่าข้าวสารอาหารแห้งพวกปลากระป๋องนะครับแล้วก็นมนะครับก็เป็นของยังชีพที่ บรรเทาทุกข์ให้กับ ประชาชนได้เป็นอย่างดีในสถานการณ์ตอนนี้นะเดี๋ยวช่างใหญ่จะพาไปดูนะครับไอ้ โรงทานนะครับที่เขารอดูกิจกรรมนะมาตามมาเลยครับตามมาเลยเดี๋ยวช่างใหญ่พาไปดู ตามมาเลย นะครับนี่ก็เป็นพี่น้องประชาชนชาว ลาดพร้าวนะครับ ที่วัดนะครับ มารอรับแจกไข่นะนะครับวันนี้ไข่เยอะเลยนะครับน่าจะหลายพันฟองนะหลายหมื่นฟองนะครับ
เห็นอยู่จาน
นะครับก็ ขอสว่างหน่อย นะครับก็ ตอนนี้นะครับ ประชาชนที่รอนะครับที่รอก็ ดูคาดคะเนด้วยสายตาก็หลายร้อยคนนะเดินเดินดาวเข้ามาดิมาดิ ทำมาเลย มาดูไข่ครับมาดูไข่ นะครับน่าจะเป็นบริษัท บริษัทด้วยนะครับบริษัท Miss Lily Power จำกัดนะครับร่วมโครงการปันน้ำใจ สู้ภัยโควิดนะครับ โควิด สิบเก้า นะครับ นะครับ ไข่นะแจกไข่หนึ่งพันแผงหนึ่งหนึ่งพันแผงนะครับ ครับแผงหนึ่งก็มีประมาณเท่าไหร่อ่ะ สิบยี่สิบสามสิบสามสิบฟองพอดี สามสิบฟอง นะครับ นะครับก็มาดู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 ชาวบ้านอยู่ในนี้อีกนี้นะในนี้ก็มีนะครับชาวบ้านที่รออยู่เนี่ยเดี๋ยวมาดูเลยตามมาดูเลย ตัดผมตัดผมเดี๋ยวเดี๋ยวประกาศเดี๋ยวให้หลวงพ่อประกาศนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดผมรอไปด้วย เดี๋ยวให้นักรอนักเรียนมาให้พบก่อน นะครับชาวบ้านก็มารอนะครับนี่นี่อยู่ใน ใน วิหารก็นะครับหลบแดดหลบฝนอยู่ในนี้นะ นะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีเทศกิจสำนักงานเขตเทศกิจนะครับที่เขตน่าจะเขตลาดพร้าวนะมาอำนวยความสะดวกนะครับใน ดูแลความปลอดภัยแล้วก็จัดระเบียบนะครับของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการมีจุดคัดกรองมีวัดอุณหภูมิแล้วก็มีการอำนวยความสะดวกนะครับให้กับนักเรียนช่างทุกคนนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะพาไป ดูนะครับไป ตัดผมนะนะครับโอเค
ข้าวยากหมากแพงหรือญาติโยมอดยาก แต่ในสมัยนั้นเนี่ยแม้แต่ฝนจะตกก็ยังไม่มีโยม นะมีความอยู่ยากลำบาก ลำบากกว่าพวกเราอีกเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่เจริญก้าวหน้า เช่นนี้ในประเทศอินเดีย นะก็ยังประสบ นะภัยทั้งหลายเหล่านี้เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เนี่ยมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยอยู่ วันที่พวกเรายิ้มแล้วไม่เห็นหน้ากัน ยิ้มแล้วไม่เห็นรอยยิ้มซึ่งกันและกันโยม บางคนเนี่ยติดแมสเดินเข้าหากันพูดคุยกัน นะเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรและเราจะสู้ ต่อไปได้อย่างไร นะในห้วงระยะเวลานี้เนี่ย อาตมาเชื่อมั่นว่าทุกคนทุกท่านเนี่ย บางคนบางท่านก็ อดทน ข่มใจตัวเอง นะเช่นเดียวกัน นะเพราะว่า เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ย นะเราไม่สามารถที่จะประกอบกิจการงานอันใดได้เลย นะโดยเฉพาะ นะหุ้นส่วนเล็กๆไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวย นะหรือร้านตัดผมต่างๆก็ยังไม่สามารถที่จะเปิด ช่วงระยะเวลา ตรงนั้นเนี่ยเรานะของวิกฤตช่วงโควิดตรงนี้มาได้เนี่ย ทุกคนมีกำลังใจ พยายามที่จะต่อสู้ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ นักปราชญ์ท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่ายิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนไร้
ตอนนี้นะครับ ช่างโดมก็กำลังนะครับตัด รองทรงสูงแบบไถแบบนวลกลืนนะไม่ขาวนะครับพี่น้องประชาชนก็มารอ มารอคิวนะครับเป็นจำนวนมากนะ ตัดไปแล้วนะครับคนละสองสามหัวแล้วนะ ตั้งเป้าให้ตัดคนละห้าหัวนะครับประมาณ ห้าสิบหัวนะครับถึงสิบหัวนะ ก็นะครับ ชาวบ้านเขาก็จะมารอคิวนะครับช่างลิต้าตัดไปกี่ทรงแล้วครับตัดกี่หัวแล้ว
ห้าแล้วค่ะ
เขาห้าหัวเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยกว่าถ่ายละครไหม
เหนื่อยกว่า
เหนื่อยกว่าอีก นะ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ช่างช่างนิตยาเอ้ยขอช่างช่างนิดนครนายกเนี่ย ตัดทรงอะไรวันนี้
ลงทรงสูงค่ะ
ลองทรงสูงเป็นไงมั่งไล่เฟดดีขึ้นไหมวันนี้
ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ได้ใช่ไหมก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ใจเย็นๆกรุงโรมนะครับ ไม่ได้สร้างสองวันเสร็จนะ
ค่ะ
ใช่ไหมก็ค่อยๆสร้างนะครับ โบสถ์เหมือนกันโบสถ์เนี่ยบางวัดสร้างเป็นสิบปีก็ไม่เสร็จ <laughs> นะครับโอเคสวยงามนะครับข้างหน้ายาวไปซอยออกนิดนึงนะ ข้างหน้าเอาหน้าออกประมาณสักเซนหนึ่งอะครับฉีดน้ำมันมันยาวไป อืม ก็คนแก่เนี่ยเขาต้องการแบบสั้นๆสบายๆหน่อยบริเวณเนี้ย ตัดออกอีกเซนหนึ่งนะ มันยาวไป ยกเว้นเขาสั่งว่าเอาเท่านี้นะค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ช่างใหญ่ว่ามันยาวไปนะครับมาดูช่างชนนะครับ ซอยเลยออกพอดีคิ้วอ่ะพี่ตัดซิกแซกเลย ช่างชนตัดทรงอะไรครับวันนี้
อ่าลอง ต่ำครับ
ลองทรงต่ำนะ ตอนนี้ตัดไปกี่หัวแล้ว
อ่า สามแล้วครับ
สามหัวแล้วนะ
สามโอโอโอนี้ครับ
หัวที่สามนะโอ้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับดีครับ หวีลงมาแล้วคีบเลยเอา เอาหวีหวีล็อกมาก็ได้หวีลากลงมาเลย หวีลากลงมาไม่เอออย่างนั้นก็ได้ แล้วตัดเลยตัดซิกแซกเฉียงเฉียงหวีหน่อยเฉียงกันไกลหน่อย เออค่อยๆดี นั่นแหละ ต่อมาดูนะครับ มาดู ช่างสมชายนะครับวันนี้ตัดหัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตัวที่สามหัวครึ่ง
โอ้ นี่หัวที่สามใช่ไหม
ฮะฮะ
โอเคค่อยๆทำไป
ลองสูงสูง
เอาสูงสูงโอเคครับ
เงยหน้านิด
วางแผนวางแผนมันจะไถขาวนวลกลืนไหมหรือว่า
เงยหน้าหน่อย
นวลเฉยๆเอานวลนวลธรรมชาติ
เอาธรรมชาติ
โอเคไม่ขาวนะ
ไม่ขาว
โอเคลุยเลย เอาบอบอรถบอสงครามโลกหรือเปล่า มาแล้ว วันนี้ใครจะตัดมาเลยครับเชิญมาเลยมานั่งเลย นะเข้ามาเลยเข้ามาเลย ใครจัดคิวเองนะ ใครจะตัด คนนี้คิวแรกใช่ไหมมามามานั่งเลย วันนี้ตัดไปกี่หัวแล้วครับช่างสมหมาย
ตัดไปสองหัวแล้วครับ
โอเคเอาลุยเลยนะครับลุยเลยวันนี้ตัดทรงอะไรครับถามหาข้อมูลลูกค้าก่อน
ตัดตรงอะไรครับ
ลองทรงสูง
เอาลองทรงสูงลุยเลยเอาคลุมผ้านะ
ตรงสูง
อย่าลืมคลุมผ้าเหมือนช่างกมลศักดิ์นะช่างเก่งอ่ะตัดไปจะหมดหัวแล้วเนี่ย นะครับนี่ช่างเก่งก็เรียนจบแล้วนะครับสิบห้าวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันมาออกหน่วย นะครับ วันวันไปเริ่มขายไปเริ่มขายกาแฟเมื่อไหร่
วันจันทร์ครับ
โอ้วันจันทร์นะครับฝากบอกลูกค้าที่ที่ที่อยู่ที่อยู่ที่บ้านนะบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดทำการขายกาแฟเริ่มที่วันจันทร์ประชาสัมพันธ์เลยในช่อง YouTube เนี่ย
พูดไม่เก่ง
บอกว่าจะขายวันจันทร์ใช่ไหมที่ไหนที่ไหนเพื่อนๆจะไปกินฝีมือช่างเก่ง
ลำลูกกาของห้าครับ
ลำลูกกาคลองห้าอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงวงแหวนลำลูกกาครับ
วงแหวนลำลูกกาโซนๆนั้นใช่ไหม
ครับผม
ชื่ออะไรชื่อ
ชื่อเก่งแฮงครับ
เก่งเฮงกาแฟสด กาแฟแห้ง <laughs> นะครับนี่ก็พี่น้องประชาชนนะครับ มารอตัดผมนะ นะครับอยู่ช่างใหญ่ก็ พาลูกศิษย์นะครับมาตัดผมแต่เช้าเลยนะครับ ก็ได้เอามาวันนี้ก็มีการแจกไข่ด้วยนะ แจกไข่นะครับ แจกไข่ไก่จากบริษัท จำไม่ได้บริษัทอะไรไม่รู้ ครับดีครับ ดีไถเหินตรงๆขึ้นเลยพี่ตรงๆเลย เอองั้นแหละไม่ต้องเลี้ยวตรงๆเลย ดีช้าๆใจเย็นไถให้กินกรอบทรงให้มันขาดนะพี่ อย่าสูงมากอย่าสูงมากเหินเหินออกเหินเหินออกไถเลยเลี้ยวออกมันจะตรงนี้กรอบทรงเนี่ยไถตรงๆขึ้นไปนะแล้วเลี้ยวเลี้ยวออกอย่างเงี้ยให้มันกินกรอบทรงขึ้นไปด้วย ไม่อย่างนั้นกรอบทรงมันไม่หาย มันไม่ขาด ดีนั่นแหละความทุยระดับนี้พอแล้วนะความสูงได้แล้ว ดี เพื่อนๆนะครับก็ติดตามชมทางช่อง YouTube ก็นะครับเรียนรู้ไปกับช่างใหญ่เลย นะครับช่างใหญ่สอนนะครับอาจจะสอนหลายหัวนะในเวลาเดียวกันนะ ก็เป็นสถานการณ์จริงนะครับชีวิตจริงของช่างใหญ่นะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ copy นะครับ เรียนรู้ให้เต็มที่เลยนะครับ นี่ครับ ดีนั่นแหละใจเย็น เน้นๆเอาเนื้อเนื้อคุณภาพ ครับไม่ต้องไปรีบ คนเขาจะตัดไปสิบยี่สิบหัวก็เรื่องของเขาเราตัดสามหัวเราเข้าใจก็คือใช้ได้จบ มาจะได้ไม่เสียไม่เสียเที่ยว นั่น
นี่เดี๋ยวใช้เบอร์หนึ่งเลยใช่ไหม
ไหน
เบอร์หนึ่ง
ทีนี้ใช่เบอร์หนึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งคือเบอร์สองเนี่ยใช้แผ้วถางใช้ ลุยตะลุยบุกเบิกไปก่อนนะครับ ถ้าเราใช้เบอร์หนึ่งขึ้นมันขึ้นไม่ไหว มันหนามันติดเนี่ยเอาขึ้นอีกตรงนี้หนาไปเนี่ยขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกเนี่ย เหินเหินขึ้นไปอย่างเงี้ย เหินเหินขึ้นไป คือเบอร์สองฟันมันห่างไง ฟันมันห่างเนี่ยมันดันขึ้นได้แต่ถ้าถ้าเบอร์หนึ่งมันถี่เนี่ยมันถี่อย่างเงี้ยมันดันแล้วมันติดมันดึง ก็ให้เข้าใจลองฟันด้วย ดี
อาจารย์อย่างนี้ผมตัดคอเลยนะ ตัดคอนะได้
ฐานทรงโอเคนะฮะ
ดี
ฐาน
สวยแล้วกรอบทรงสูงแล้ว สูงกว่านี้ก็เป็นกะลาครอบแล้วพี่ ไม่เหมาะแล้วใช่ไหม เราเราจะให้มันต่ำกว่านี้ก็ได้นะให้ลองสูงสูงแล้วระดับเนี้ยกรอบทรงนะ
อืม
งวดหน้าขอต่ำกว่านี้นิดนึงนะ
ครับครับ
มันจะได้มีเหลือความโดดเด่นหน่อย
อันนี้เดี๋ยวใช้หนึ่งซ้ำเลย
สะดุดหนึ่งซ้ำลงเลยนั่นแหละพยายามทำความเข้าใจนะครับระหว่างที่ผมสอนนะ นะครับมันจดไม่ทันหรอก นะครับ มันก็จะมีไรขึ้นลองขึ้นลองฟันเบอร์สองเบอร์หนึ่งศูนย์จุดห้าใช่ไหมก็จบแล้วไถเชื่อมกัน ดี ดีครับนั่นแหละ ดูไปเรื่อย
คืออารมณ์ของเรามันมันเปลี่ยนอยู่เรื่อย ถ้าเรา ถ้าเรา
หลังจาก ตัดผมกันแล้วนะครับช่างผิวโคราชตัดได้กี่หัว
สี่หัวมั้ง
สี่หัวผู้ชายสองผู้หญิงสอง
ใช่สี่หัว
โอเคตัดแค่นี้ไปตัดเยอะเหนื่อย เอาช่างชน ช่างชนตัดกี่หัว
ประมาณนี้ประมาณประมาณนั้นแหละครับสามสี่ประมาณครับประมาณนั้นครับแต่มีคุณหญิงด้วยครับมันมีผู้หญิงด้วยนะวันนี้
สี่หัว ทำไมโอเค มีผู้หญิงด้วยเหรอชอบไหมผู้หญิงอ่ะ
ครับ โอ้โหหนักใจอยู่เหมือนกัน
หรือชอบผู้ชาย
ต้องอาจารย์ต้องแก้ไขให้นะครับ
<laughs> ค่อยๆเรียนรู้ไปช่างสมสมหมายตัดกี่หัว
ห้าครับรองทรง
ทำอะไรอยู่เนี่ยคุกเข่าทำอะไรอยู่ไหว้พระเหรอ
เอ้ยไม่ไหวปั๊บเก็บเก็บอุปกรณ์
เอาเหรอเก็บอุปกรณ์
เมื่อย
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
เมื่อยอยู่
มันไหมมันไหม
มันครับได้ห้าคนนะ
<laughs> บอกแรงใต้แรงใต้หน่อย
เออได้ตัดห้าคนวันนี้ครับมีรองทรงสูง
สนุก
ซ้ำแล้วก็ นักเรียนซองอ๋อสกินเนตหนึ่งเออ
โอ้สุดยอดทรงทรงสุดท้ายยากไหมทรงสุดท้ายยากไหม
ทรงทรงรองรองทรงสูงมันยากจนที่เก็บเก็บเก็บนวล
เก็บเก็บเก็บนวลแล้วก็แล้วก็ถัดเชื่อมใช่ไหมเชื่อมเชื่อมผมข้างบนถูกไหม
ใช่ ใช่
มันมีปีกมีเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ต้องฝึกต้องฝึกต้องฝึกอีกเยอะ
ก็ค่อยๆเรียนรู้ไป ต้องฝึกเยอะใช่ไหมก็บอกบอกเพื่อนๆนี่ว่าอยากจะเรียนตัดผมเนี่ยอ่าต้อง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 มีใจใช่ไหมมีใจที่จะรัก
แต่ว่า มีใจด้วยครับแล้วก็เราศึกษาใน YouTube มาก่อนแต่ว่าถ้าไม่เรียนจริงรับรองครับ
ครับ
ยากมาก
นอนดู YouTube นอนดู YouTube ที่บ้านจะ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 รู้ไหมคิดว่า
อาจจะรู้ขั้นตอนนะครับรู้ขั้นตอนรู้อะไรอะไรเงี้ย
แต่แต่ไม่แต่ลงรายละเอียดมากไม่ได้ถูกไหม
ใช่วันนี้ขนาด
ต้องลงมือทำเอง
ผมเรียนใน YouTube มาสองเดือนแล้วมาลงจริง
อ่า คนละเรื่องไหม
คนละเรื่องเลยครับ
คนละเรื่องเลยใช่ไหม
โอ้ยทำไมขนาดลองทรงสูงตัดมาหลายหัวมากนะยังทำกลืนยากเลยครับ
ใช่ไหม ยังทำกลืนยากใช่ไหม
ใช่ครับ
มันมีทั้งขาวนวลกลืนใช่ไหม
ใช
มันมีทั้งนวลกลืนตัดความขาวออก
่ นวลกลืนยังดีกว่าขาวนวลกลืนอีก
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ถ่ายแบบแบบแบบธรรมชาติแบบดูแบบเหมือนตัดเหมือนไม่ตัดก็มีลองสูง
ธรรมชาติยังไม่เคยตัดดูแต่ของ
เออเออนั่นแหละเดี๋ยว
ในคลิปของอาจารย์
ค่อยๆดูนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะ
อืม
ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย นะครับแล้วก็สู้ๆนะ
ครับ
ให้กำลังใจนักเรียนช่างใหม่หน่อย
ครับสู้ๆครับทุกคนสู้
โอเครวยรวยรวย
รวยรวยรวยครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะ ช่างสม สมชาย ตัดกี่หัววันนี้ อะไร หมายถึงว่าหกหัว
สี่หัว
สี่หัว
สี่หัวครึ่ง
ฮะ
สี่หัวครึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งถวายวัดไปนะไม่ต้องกลับบ้าน
อ่า
อ๋อแล้ว เขากลับไปก่อนเหรอ
ติดไว้ก่อน
สี่สี่หัวครึ่งมีเด็ก
มีเด็ก
เด็กหัวครึ่ง
สมหวังไหมตัดคนนักเรียนด้วยรองทรงสูงด้วยผู้หญิงด้วย
ยังไม่สะใจมีผู้หญิงด้วยมี
เกินคาด <laughs> เกินคาด
โอเค
โอเคโอเค แล้วช่างกมลศักดิ์เป็นไงกี่หัว สี่หัวทรงอะไรบ้าง
มี รองทรงสูงสาม
อือ
skinhead หนึ่ง
ก็ทำได้ดีเนี่ยมองมาไกลๆก็ใช่ไหมค่อยๆเรียนรู้ไป นั่นแหละนะสู้ๆวันนี้ก็ เรียนจบแล้วเป็นไงบ้างสิบห้าวันผ่านมาเนี่ยเรียนตั้งแต่วันที่สองพฤษภาจนถึงปัจจุบันวันที่เท่าไหร่สิบหกใช่ไหม
วันนี้สิบหกครับ
ก็ครึ่งเดือนพอดีเรียนทุกวันเลย
ครับ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเรียนตัดผม
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยแต่ทำได้ใช่ไหม
ทำได้ครับ
เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกฝนอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ห้ามเอาไปเอาไปซุกไว้ในลิ้นชักหรือว่าเอาไปไปทำอย่างอื่นใช่ไหมเราต้องตัดอยู่เรื่อยๆหาเรื่องตัดเลยนะครับเรื่อยๆมีโอกาสก็ตัด จบแล้วจบตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย จบแล้วเรียนสิบห้าวัน บอกไปได้ตัดไปประมาณกี่หัวบอกเพื่อนๆดิ ตั้งแต่
สี่สี่หัวครับ
ไม่ใช่ตั้งแต่วันแรกจนจนถึงวันนี้ตัดประมาณกี่หัว ถึงสามสิบหัวไหม
ยี่ยี่สี่ยี่ห้าหัวครับ
อ๋อเกือบเกือบสามสิบนะ
ครับ
รับตั้งวันนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ
คร่าวๆ
ครับผม
ก็ ถือว่า ประสบความสำเร็จ นะครับแล้วก็ขออวยพรให้ช่างกมลศักดิ์นะครับหรือว่าช่างเก่งร้านกาแฟเก่งเฮงใช่ไหม
ครับผม
อยู่ที่คลองสี่
ห้องห้าครับผม
คลองห้าลำลูกกาใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวจะไปกินกาแฟโอเลี้ยงแล้วก็น้ำนมยุงนมเย็นก็ไปหากินได้ที่อะไรนะ
ที่ ณวงแหวนวงแหวนรับประการของห้า
วงแหวนลำลูกกาคลองห้านะก็ไปไปอุดหนุนช่างเก่งได้นะครับถ้ามีโอกาสก็อยากเปิดร้านตัดผมด้วยด้วยใช่ไหม ถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขออวยพรนักเรียนช่างทุกคนให้ประสบความสำเร็จนะครับให้เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านมีลูกค้าเข้าร้านอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขับรถก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ไปไหว้ขอพระขอพรด้วยก่อนกลับบ้านนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก็เยอะนะครับวันนี้เพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นเบื้องหลังของช่างปิ๋วนะ นะครับช่างปิ๋วก็อยู่นะครับเรื่องฤทธิ์นะครับเรื่องฤทธิ์มาก่อนมีอะไรพูดไหม
ไม่มีค่ะ
เหนื่อยเหนื่อย นะครับก็เก็บเนี่ยกวาดลานวัดนะครับแล้วก็เก็บเก้าอี้นะครับวันนี้ก็ขอกราบนมัสการนะครับหลวงพ่อนะครับเจ้าวาดนะครับวัดลาดประเขานะครับหลวง หลวงพี่มหาทีนะ แล้วก็นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆพระองค์นะครับที่อนุญาตให้ทีมงานช่างใหญ่นะครับเข้ามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนให้กับชาวบ้านนะ ช่างโดมกี่หัวช่างโดม ช่างโดมกี่หัว ทำไมตัดเยอะจังวะสิบหัวเลยเหรอ ไม่เคยตัดนะครับผมอ่ะสิบหัว อะไรวะ ช่างโดมมันตัดเยอะสิบหัวบอก อะไรเร็วเหรอ อะไรวะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะวันนี้ เหนื่อยแล้วกลับบ้านแล้วและนี่ก็เป็นเสบียงนะครับที่พี่น้องประชาชนเขาแบ่งปันนะก็เอาไปกินนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับจะได้ อ่ารวยรวยรวยลดครับลดค่าใช้จ่ายนะ เป็นบรรยากาศครับบรรยากาศวัดนะ นะครับ วันนี้ก็มีแจกโรงทานนะครับไข่หนึ่งพันแผงนะครับประมาณ สามหมื่นฟองนะนะครับ ให้กับ ชาวบ้านนะครับได้ บรรเทาทุกข์นะครับเนื่องจากประสบภัยนะครับ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับสิบเก้านะระบาดนะครับก็ขอให้อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพทุกท่านนะ วันนี้ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นหมูนะครับแล้วก็ น้ำแข็งใส แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มีพวกข้าวกล่องนะครับ อีกเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้นะครับนี่เบื้องหลังนะครับทางหลวงพี่มหาทีก็ไปหาสปอนเซอร์นะครับแล้วก็เต็มร้อยมาให้เพื่อนๆได้กินกันนะ นี่ก็เป็นเบื้องหลังนะครับของ ทีมงานช่างใหญ่จิตอาสาทุกท่านนะที่ ที่ เอาไม่ไม่ไปพร้อมกันอ่ะ ฮะ ไป เอาจะไปกับเขาเหรอโอเคโอเค ถ้างั้นก็ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย